หอยนางรม
หอยนางรม
มาจ้ะมามา
มาจ้ะมาจ้ะมา
มาเลย
มาเลย
นี่
นี่
ใส่กับผักนี่แซ่บๆจะกินหอยนางรมกับส้มตำมันเป็นยังไง
โอ้ย อืม
อย่าให้เห็นตรงนู้น
อืม
ขี้ผูไม่ดี อ่ะ อืมเอาไปหอยนางรมไทยนะพี่น้องดูสิ
อืม
กินกับส้มตำยังป้าอย่าจับอย่าจับแม่เอามือจับลูก กินกับส้มตำเป็นไง โอ้ อืม
อืม
อือหือหวานว่ะ
โอ้ย เยอะๆเลยอือหือ
อืม
อืมผักกรอบๆเลยอือหือ
หวานนะ กินกับส้มตำก็อร่อยอ่ะจำให้
อืม อืม
อื
อืมอืม
มอร่อย
อืม เป็นไงเป็นไง
เคยกินบ่หวานมากเลยอ่ะ
ได้การจวดจ้าดฟาดแฟดแฮะ
ป๊าด
โอ้ใส่กับหอมเจียว
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมครับอัน
ทีเดียวน้ำจิ้มซีฟู้ดมีอยู่นะเดี๋ยวนะ อืม เอาเทไปเลย
ล่างจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
อืมเทไปเลย
โอ้ นวงๆเลย
อืม
มุนมันนี่ละอืมเนาะ
มา
โอ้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 ได้การ
โอ้โห
อือหือ
เราลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูอร่อยไหม
อือหือ
อือหือหวาน
อ
อืมื
ม
อืม
อืม
เลยก่อนเนาะ
ได้การแซ่บหลาย แซ่บพี่น้องโอ้
โอ้ยแซ่บ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ แต่ว่ากินกับส้มตำอร่อยกว่า
อืม
มา
อืมอืม
ข้าวเหนียวไม่ได้กินแล้ว
ส้มตำเนี่ยส้มตำเนี่ย
ส้มตำอือหือ
ป้าออก
อือหือ
อืมส้มตำเลย
อืม
ตุยขึ้นมา ตุยผักขึ้นมา หอยนางรมเข้าไป
อืม
อือหือ
อืม ผักแกมเข้าไปโอ้ตุยเลย
อืม อืม
แซ่บหลาย
อืม
อือหือ เป็นไง
อืม อย่าว่ามุมม้ามเนอะ
อืม
มันแซ่บ
แซ่บอืม ผักแค่
อืม
อืมตักตักตักนี่ตักนี่เบิ่งโอ้
อืม อืม
หอยนางรม กินกับตำบักหุ่ง
อ่ะลองมึงดูคำยังไง
แม่ดูโอ้ยคำนี้
เต็มอ่ะ
เป็นจวดจ้าดฟาดแซ่บเลย
คำสุดท้ายแล้วมา ไปตั้งโต๊ะแล้วกินกับคนมูมูกับน้องๆอ่ะพี่น้อง อือ
อือหือ
มาเปิ่มคำนี้
คำนี้
ปิดคลิปกัน
ไม่เคยกินคำไหนมาก่อน อือหือ
สุดยอด
โอ้
อืม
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 อือหือใส่ผักแกมนะ
อื ม
โอ้เป็นได้ ได้การอือหือจวดจ้าดฟาดแซ่บอือหือ
อืม อือหือ
อื้อหือ
อือหือ
เต็มที่มาก สุดจัดประดาบันเทิงจริง
สุดยอด หวาน
เนื้อหวานหวานจริงหอยนางรมเนื้อหวานมาก
หวานจริงหวาน อือหือ
อื้อหือ
ได้พี่น้อง
อื้อหือ
อือหือ อือหือ
บ๊ายบาย
หวาน
สวัสดีครับอื้อหือ
เนื้อหวานมากเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ